สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอและอธิบายข้อมูลเกี่ยวกับดาวที่มีชื่อว่าอันแตนะครับ โดยสมาชิกในกลุ่มนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอิสริยาแซ่ผู้เลขที่ 9 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนากรพิศักดิ์เลขที่32ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภานันท์ทองเหลือเลขที่36ค่ะ
สวัสดีครับผมนายบัวกุ้งทองเลขที่ 43 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว supattararat_k เลขที่ 16 ค่ะ
และดิฉันนางสาวสิริวรดาตัญญารักษ์เลขที่ 48 ค่ะ
ไปดูกันเลย
ได้เลยนะครับ ดาวอันแตของเราหรือเรียกอีกชื่อนึงว่าดาวทางโลกอินทรีย์นะครับ จะอยู่ใกล้กับทางช้างเผือกและเป็น1ใน3ของกลุ่มดาวสามเหลี่ยมฤดูร้อนนะครับ ดาวอันแตนะครับจะอยู่ใน กลุ่มดาวอินทรีย์ซึ่งจะอยู่ในซีกโลกเหนือใกล้กับบริเวณเส้นศูนย์สูตร และจะสามารถมองเห็นได้จากซีกโลกใต้และซีกโลกเหนือ โดยช่วงเวลาที่จะพบเห็นดาวอันแตได้ชัดเจนที่สุดก็คือช่วงฤดูร้อนในตอนเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนครับ
ดาวอันแตนะครับจะเห็นได้ชัดที่สุดในช่วงเวลาประมาณกลางคืน คือ1 ทุ่มถึง4 ทุ่มมีมุมเงยประมาณ60 องศาถึง70 องศา ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย แล้วก็เราจะเห็นดาวอันแตได้ชัดสุดในช่วงฤดูฝนถึง แล้วก็ฤดูร้อนของประเทศไทยครับ นี่คือดาวอันแต
ดาวอันแตนะคะ เป็นดาวฤกษ์สีขาว ซึ่งสว่างเป็นลำดับที่2ในท้องฟ้าในเวลากลางคืน ดาวอันแตนะคะ นับว่าเป็นหนึ่งในดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุด ห่างออกไปราว 16.7 ปีแสง ซึ่งดาวอันแตนะคะมีอายุขัยเพียง 2,000 ล้านปี อยู่ในดาวลำดับหลักประเภท A ความเร็วในการหมุนรอบตัวเองคือ 286 กิโลเมตรต่อวินาที ที่เส้นศูนย์สูตร ซึ่งเร็วกว่าดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ
ดาวอันแตหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วสูงและแผ่ตัวเป็นลักษณะทรงกลมแบนมีขั้วเป็นผลมาจากแรงเหวี่ยงที่เกิดจากการหมุนอย่างรวดเร็วซึ่งทำให้มวลภายในดาวกระจายออกไปตามขั้วของดาวส่งผลให้เส้นผ่านศูนย์กลางที่ขั้วของดาวกว้างขึ้นเมื่อเทียบกับเส้นผ่านศูนย์กลางที่เส้นศูนย์สูตร
นี้นะคะก็จะเป็นตำนานของดาวอังแตค่ะ ดาวอังแตนะคะค่ะทุกคนรู้จักวันธนบัตรของญี่ปุ่นไหมคะ ซึ่งจะตรงกับวันที่ 7 เดือน 7 ค่ะ โดยเรื่องเล่านะคะก็คือโอริฮิเมะหรือว่าองค์หญิงทอผ้าค่ะเขาเป็นคนที่ขยันทำงานมากๆ แต่ทีนี้ พระบิดาของโอริฮิเมะค่ะ รู้สึกว่าลูกสาวเราต้องมี คู่ของเราแล้วแหละ จึงได้เชิญจดหมายค่ะ ไปให้กับฮิโกโบชิหรือว่าหนุ่มเลี้ยงวัว ซึ่งเราจะเปรียบเทียบให้ว่าให้ฮิโกโบชิเป็นดาวอังแตค่ะ ส่วนโอริฮิเมะจะเป็นดาวเวกาทั้งคู่ค่ะรักกันมากจนลืมหน้าที่การของตนเองพระบิดาของโอริฮิเมะจึงโกรธและกริ้วจึงได้สั่งทั้งคู่ค่ะให้ออกจากกัน โดยมี แม่น้ำสวรรค์นะคะเป็นที่กั้นหรือว่าเส้นทางช้างเผือกนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะลูกสาวค่ะเศร้าเสียใจมากจึงได้ โอดร้องโหยหาทุกอย่าง ผู้เป็นพ่อค่ะจึงได้บอกว่าจะให้ทั้งคู่ค่ะพบกันโดยพบกันวันที่ 7 เดือน 7 นั่นเองค่ะ แต่เมื่อทั้งคู่ได้พบกันนะคะ แต่ว่าเมื่อทั้งคู่ค่ะได้พบกัน ก็ได้มีเส้น หรือว่าเส้นทางช้างเผือกค่ะกัดข้าง จึงทำให้นกกางเขนที่อยู่บริเวณนั้นนะคะ สงสารจึงได้ใช้ปีกของพวกเขาอะค่ะทำเป็นสะพานเพื่อให้พวกเขาค่ะพบรักกันนั่นเอง